เทียบกับ เอ็ม จี อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันป่ะ เทียบกับ เอ็ม จี อ่ะ
เห็นเขาว่าเป็นตัวอัปเกรดของตัวนี้ สุดทุกอย่าง
เนาะ
ห้าเม็ดเลยหรอ
ใช่แล้วครับ ผมว่า เอ็ม จี มันจะดีกว่าคันนี้ตรงที่ว่ามันไม่ค่อยฟรีตอนเข้าโค้ง คันคันคันนี้มันเข้าโค้งมันฟรีมันเลยแบบ นั่นแหละ มันเลยแบบ
You're the fastest.
เปลืองเวลาไปหน่อย
I'm right.
หมดกี่บาทวะ ห้าร้อยห้าสิบห้า
ถ้า เอ็ม จี มันไม่ค่อยฟรีนะเวลาเข้าโค้งเนาะทุกคน
ชิรอนแรงสุดครับตอนนี้
ชิรอนเก่งแค่ต้นครับกับปลายรอบเพิ่มก็แรงอยู่แหละก็ด่านไม่มีแต่ด่านมันไง ก็เจอแบบทางเรียบทางตรงอ่ะ ก็ได้อยู่นะน้องทราย แต่เวลาเลี้ยวในความเร็วสูงมันก็ได้อยู่ปะ ทุกคน
Pay attention to steering control and keep the body stable.
ผมรอเวเนโนเข้าของแร
มันอีกยาวไกลเลยน้อง อีกยาวไกลเลย
อากิระฟิลขับคล้ายคล้ายฟอร์ด จี ที
อืมยังไม่เคยขับตอบไม่ได้
React quickly if the car spins and countersteer immediately.
พี่ยังไม่เคยขับพี่ตอบไม่ได้นะ
เอาว่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด
ฮัลโหลยังขับไม่เต็มที่เลยอ่ะไอ้โค้งตรงนั้นยังไม่ดีเลย เห็นไหมยังเจอคนไม่ตึงอ่ะ ยังไม่เจอแบบคน ห้า ECU อ่ะพวก ห้า ECU เขาอาจจะแบบอยู่สูงกว่านี้ปะ ก็เจอแต่พันเจ็ดพันแปดอ่ะ ดูดิ ไอ้ดูดิเหมือนมีแต่บอทเลยอ่ะดูเห็นปะทุกคน อะไรปะ
This is the speed we need if we want to win.
แข่งกับตัว เองนั่นนี่
Keep it up.
เมื่อกี้เรายังเจอคนตึงอยู่เลย
ไปลงโหมด AGERA ก็ได้นะ พี่ไม่เสียบัตรล้อใครด้วย
มันให้ ซี ยูด้วยใช่ไหมไอ้
Countersteer right after a spin to straighten up.
โหมดนั่นอ่ะ ผมไม่รู้อ่ะคุณ
มีเข้า
ได้ครับได้เลย ห้าเมตรหรอครับใช่เลยครับ มือใหม่นะครับเล่นไม่เป็น อาจจะขับยังไม่ดีพอถูกใจคนดูเท่าไหร่แล้วก็ ขออภัยด้วย
Countersteer promptly to correct after deviating from the route.
You are speed royalty, unrivaled.
ผม ผมว่ามันเก่งรอบเว้ยรอบรอบต้นมันเก่งอะ แม่งแรงมากเลย เหมือนปลายสุดกว่าไหมไอ้นี่จานคันนี้โหลไม่แน่ใจครับ ผมไม่แน่ใจครับ ขึ้นสองร้อยยี่สิบเหมือนไปต่อได้อีกเยอะเลยใช่ไหมเออลองลองลองสังเกตดูครับลองลองสังเกตที่ผมขับดู นั่นแหละ รอบปลายแม่งสุดแล้วแบบรอบขึ้นก็แบบสูสีกับ จี ที อาร์ ปะไม่รู้อะ ไอ้ดูนะดูดูดู มันสูสีกับ จี ที อาร์ เลยอะแล้ว จี ที อาร์ คันนี้มันแรง ยังวะ
Your pace is truly remarkable.
หักศอก เนี่ยออกจากโค้งเนี่ยไปแป๊บเดียวคันเนี้ยเห็นไหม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 หายเลย จี ที อาร์ มันไปโคตรไวอะเวลามันออกจากโค้งมันโกงตรงออกจากโค้งอะไอ้คันเนี้ย แม่งรอบขึ้นอย่างไวเลย บึ๊บแล้วนะบึ๊ด ดู มันดึงอะ คือแม่งออก โค้งเสร็จปั๊บ
This is the speed we need if we want to win.
มันหายเลยอะ มันอย่างกับชิโรนอะเออเออเอออาจจะเป็นแบบเวอร์ชันชิโรนสปอร์ตก็ได้นะเว้ยเผลอๆอะ
Keep it up.
<laughs> ไม่รู้อ่ะดิมัน ห้า ECU อ่ะดิ บอกไม่ได้อ่ะ แต่ผมรู้สึกว่ามันดึงเลยอ่ะ เอออาจจะ feel ชิโรนเปล่าวะคันเนี้ย <laughs> แม่งรู้สึก คิดว่าไงคุณ ผมรู้สึกว่ามันดึงแบบ
Steady!
ชิโรนเลยไหม
Don't let your rival catch up.
วะชน แล้วประเด็นคือผมขับไม่ดีด้วยแหละถ้าผมขับดีอะนะ นั่นแหละตามภาพเลยเนี่ยออกจากโค้งแบบอย่างไวเลย ไม่มีอาการแบบเครื่องแบบใส่เกียร์สูงในการออกตัวแบบจากโค้งอ่ะ มันเป็นแบบเกียร์ แบบแรงเนี่ย
We've got what it takes to win.
ออกโค้งแบบมันแรงเนี่ย เห็นไหมเออเออเออโอ้ อย่างกับรถแข่งอ่ะ <laughs> อย่างกับรถแข่งนะกันนะ ก็รถแข่ง ก็มันรถแข่งเนี่ย ดูเออเออดูดิเกียร์แบบโอ เคมากเลยอะ
Pay attention to steering control and keep the body stable.
โอ้ ผมว่าคันนี้โกงนะคุณ <laughs> ผมว่าคันนี้โกงนะ <laughs> เอาอีกละ <laughs> เอาอีกละ โกงผมว่ามันรู้สึกว่ามันโกงกว่า จี ที อาร์ นะผมผมรู้สึกนิดหน่อยนะผมรู้สึกว่ามันโกงกว่านิดนึงครับอุ้ย my god ติด top เลย top หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์อะ แต่ตอนที่เราออกตัวก็เหมือน จี ที อาร์ ไหมแต่ก็ผมรู้สึกว่ามันดึงกว่าดึงกว่า จี ที อาร์ เว้ยผมรู้สึกว่ามันดึงกว่าดึงกว่า จี ที อาร์ จี ที อาร์ มันดึงอยู่แล้วใช่ไหมคันนี้มันรู้สึกว่าดึงกว่าไง ประมาณนั้นเลย แบบนิดเดียวนะทุกคนทุกคนไม่ต้องเชื่อผมตลอดก็ได้แต่ผมมัน feel ประมาณนั้นจริงๆเหมือนมันขับถี่ป่าวะคันนี้ขับถี่ขับถี่แล้วออกเล่นอย่างเงี้ย <laughs>
Stay calm when you spin and countersteer.
พูดผมชอบคันนี้นะทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่าคนที่แบบใช้ศูนย์ อี ซี ยู กันมันยังแบบ ยังโอเคไหมอ่ะนั่นแหละอันนี้ผมไม่รู้ว่ะ ผมยังตอบคนดูไม่ได้อ่ะศูนย์ อี ซี ยู อ่ะ
React quickly if the car spins and countersteer in
แต่ ห้า อี ซียู ผมถ้า เทียบกับ ห้าอี ซี ยู กับ ห้า อี ซี ยู ผมก็น่าจะแบบเห็นได้เลยวะ เนี่ยออกจากโค้งเนี่ยแป๊บเดียววืดวืดวืด มันรถแข่งชัดๆอ่ะ นะ <laughs> แม่งแรงชิบหาย ประมาณนั้นเลย ดูดู โอ้ พระเจ้าเลยโอ้ my god เลย
Keep it up.
ผมไม่ได้แบบไปวัดสุดกับไอ้คนที่แบบเขายัง อี ซี ยู น้อยนะผมไม่ใช่นะผมแค่แบบบอกใน feel ที่ผมขับจริงๆทุกคน ไม่ได้เอ้ย มึงเซ็งไอ้คันที่เหลือหรือเปล่าผมไม่ได้ผมไม่ได้ตรงนั้นนะทุกคนผมบอกในการ feeling ในการขับทุกคน feeling การขับ นะครับผมบอกแค่ feeling การขับแล้วก็การเข้าโค้งออกจากโค้งเป็นยังไงผมไม่ได้เทียบกับรถคันหลังนะไม่เทียบนะ
ได้ไปลองแมปคนอื่นสร้างบ้านยัง
ยังเลยครับเดี๋ยวค่อยเล่นกันตอนกลางคืนครับเดี๋ยวผมมาใหม่ตอนกลางคืนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนเด้อทุกคนวันนี้ก็สนุกมากวันนี้ โอ้โหเนี่ยไหม ทุกคนเอาเขาดูโค้งเลยนะออกจากโค้งเนี่ย ขึ้นอย่างไวเขาดูอันนี้ยังไม่ได้มันไม่ตรง บู๊โอ้โห บู๊อย่างไวอะฟังแค่เกียร์พอแล้วทุกคนฟังฟังแค่รอบการสับเกียร์ของไอ้รถคันเนี้ย รู้สึกว่ามันสับเกียร์เหมือนแข่งเนี่ยนักแข่งขับอะ โอ้ โห แม่งเอ้ยแม่งมันว่ะ <laughs> ประมาณนั้นครับ แบบคร่าวๆครับอันนี้ผมก็แบบยังได้ขับเต็มที่ทุกคนนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ จานต้องวิจัยจูนด้วยโหจูนด้วยเออโอ้โหประเด็นคือแบบจานไม่มีเวลาเลยตอนเนี้ยมันจะทุ่มหนึ่งแล้วอะดิเฮ้ย โอ้ยอย่าง โอ้โห top serve โอ้โห เอ็กนะขอเอ็กหน่อยแล้วกัน <laughs> ไม่เอาไม่เอา